อานิสงส์ของธรรม4ประการ ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล4ประการเป็นอย่างไร คือ การคบสัปบุรุษ การฟังสัทธรรม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล4ประการเป็นอย่างไร คือ การคบสัปบุรุษ การฟังสัทธรรม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล4ประการเป็นอย่างไร คือ การคบสัปบุรุษ การฟังสัทธรรม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล4ประการเป็นอย่างไร คือ การคบสัปบุรุษ การฟังสัทธรรม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ภิกขุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย4ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อได้เฉพาะซึ่งปัญญา4ประการเป็นอย่างไร คือการคบสัปบุรุษ การฟังสัทธรรม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรม4ประการเหล่านี้แลเป็นไปพร้อมเพื่อได้เฉพาะซึ่งปัญญา